ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ สะดุ้งตื่นเลยอะ อุ้ย ผมเห็นอะไรไม่รู้นะ แป๊บนึงผมขอเปลี่ยนไฟฉายก่อนนะ เห็นไหมพี่ นี่ผมซูมให้อยู่นะพี่นะ เฮ้ย โอเคครับพี่ๆ ตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยนะ <coughs> หาทุ่งหาทางกลับเนี่ยไม่ค่อยจะเจอแล้วด้วยตอนนี้ สงสัยคงต้องนอนในป่านะ หนาวมากเลยตอนนี้ กระต๊อบนะพี่ น่าจะต้องนอนในป่าแล้วพวกนี้นะ เดี๋ยวผมขอหาดูอะไรพวกนี้ก่อน หาดูทำเลหรือว่าที่ในการผูกเปลก่อนนะพี่นะ เดี๋ยวต้องจุดไฟด้วย เพราะว่าอากาศหนาวแล้ว แล้วคือผมเนี่ยเป็นคนแบบขึ้นมาถูกเวลามากเลยนะ ขึ้นมาเนี่ยตอนพระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงตลอดเลย เป็นไรไม่รู้นะ โอ้ พระจันทร์ก็เต็มดวง โอเคนะพี่ เดี๋ยวผมขอหาที่ผูกเปลก่อนนะพี่นะ หาที่ผูกเปลก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีว่าเราจะเอาไงต่อนะพี่ จะนอนหรือว่า ผมว่าน่าจะต้องนอนแหละ จะให้เดินไปเนี่ยก็จำทางไม่ค่อยได้นะ ตอนคืนมันไม่เหมือนตอนเช้านะ ก็ผมว่าน่าจะต้องนอนแหละ เดี๋ยวขอหาที่ผูกเปลก่อนสักครู่นะครับพี่ โอเคครับพี่ๆ ผมว่าน่าจะที่ตรงนี้น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะ เพราะว่ามันหาฟืนง่ายแล้วก็ มันอยู่ตรงร่มหน่อยด้วย อะไรประมาณนั้นนะ ก็ผมว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะดีแล้ว แล้วก็หาฟืนง่ายอะไรพวกนี้นะ พวกต้นไผ่อะไรพวกนี้ก็มีให้ก่อไฟนะพี่นะ ก็น่าจะต้องเอาตรงนี้แหละ เอาเป็นว่าใช้ตรงนี้แหละ ดูพระจันทร์อยู่ฝั่งนู้นนะพี่ นั่นแหละเต็มดวงลงมาเลยนะ มองเนี่ยเหมือนจะเต็มดวงแล้วนะ แต่ยังนะพี่นะ ต้องรออีกประมาณสัก 5 วันนะ ก็ผมขึ้นมาเนี่ย ตรงกับพระจันทร์เต็มดวงเกือบตลอดเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร โอเค เดี๋ยวผมขอหา เอ้ย ผมขอจุดไฟก่อนนะ เดี๋ยวค่อยผูกเปลทีหลัง จุดไฟก่อน ตรงนี้เลยพี่ เล่นตรงนี้เลย ไป ก็น่าจะตรงนี้นะพี่ๆนะ เดี๋ยวจุดไฟกันก่อนเลย พี่ๆตอนนี้ก็จุดไฟเป็นที่เรียบร้อยนะ เหลือผูกเปนะพี่ๆนะ โอเคนะครับพี่ๆ ตอนนี้ก็ จุดไฟ ผูกเปล เป็นที่เรียบร้อยละ โอเคนะพี่ ก็ผูกเปลจุดไฟเป็นที่เรียบร้อยนะพี่นะ ก็น่าต้องนอนแล้วนะ แต่นอนคืนนี้นะไม่รู้ว่าจะมีอะไรมา ทักทายหรือเปล่านะ หรือว่ามายุ่งอะไรกับผมหรือเปล่านะ ก็ต้องดูกันที แต่ถ้าผมได้ยินเสียงอะไรเนี่ย ผมลุกขึ้นมาแน่นอนนะ ก็ ลุกขึ้นมาแน่นอนแหละ ผมไม่อยู่เฉยแน่แหละ เพราะถ้าอยู่เฉยจะยิ่งอันตรายนะ ตอนนี้ก็ยังคงระแวงอยู่นะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่านะผมอะ ตัวผมเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าจะนอนหลับหรือเปล่า เพราะป่าแถวนั้นตอนคืนเนี่ยผมไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนกับฝั่งที่เราอยู่กันนะ ตอนไอ้ทางนี่คือผมตามมา ผมมาตามที่ ไอ้คนคนนั้นบอกเลยนะพี่นะ คนที่แบบ ที่ผมเจอก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาเจอหาลุงขาวเนี่ยพี่ มันบอกให้ผมมาทางตะวันตกเนี่ยผมก็มาแล้วนะ แต่ก็เจอนะพี่ เจอลุงขาวแต่แกเนี่ยเป็นไรไม่รู้จริงๆ ก็เลยแบบทำให้ผมต้องมาอยู่ในสถานการณ์นี้นะ ส่วนลุงขาวเนี่ยก็ยังหาไม่เจอนะทุกคนตั้งแต่หนีไปนะ แต่หายไปเนี่ยก็ยังหาไม่เจอเลย ไม่รู้ว่า แกไปหาที่นอนที่ไหนหรือยังไม่รู้นะ ก็เอาเป็นว่าคืนนี้ก็จะนอนที่นี่นะพี่นะ ก็ถ้าได้ยินเสียงหรือว่า เห็นอะไรแปลกๆเนี่ย ผมก็ คงต้องลุกแหละ ไม่ลุกก็เป็นเรื่องนะพี่นะ แล้วก็นอนตอนคืนเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงอะไรเนี่ย คือแบบ อย่าขานตอบนะ ไม่ก็ถ้าได้ยินคนเรียกอะไรพวกเนี้ย ก็อย่าเรียกกลับไปนะพี่นะ อันตรายมาก อันตรายมากจริงๆ โอเค แล้วก็เตรียมตัว เข้านอนกันเลยดีกว่านะพี่นะ เพราะว่าตอนนี้ลูกตาผมเริ่มล้าเนี่ย ทุกคนดูดิ ตาผม เพราะว่าวันนี้เดินมาก็เหนื่อย แล้วก็กว่าจะหาที่ได้ กว่าจะทำที่นอนที่อะไรได้เนี่ย คือ ใช้เวลาก็พอสมควรนะพี่นะ โอเค เดี๋ยวเราก็ เตรียมเข้านอนกันเลยดีกว่านะพี่นะ ไป โอ้ พี่ๆ สิ ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ สะดุ้งตื่นเลยอะ แล้วเสียงมันแบบ ร้องลั่นมากเลยพี่ แต่เสียงมันหายไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือหนาวมากเลยนะ ไม่ไหวจริงๆนะพี่ สงสัยต้องไปนั่งกอกไฟใหม่แล้วแหละ เพราะว่าไฟมันดับหมดแล้วอะ ตอนนี้ก็ประมาณตี 1นะ แล้วเสียงเมื่อกี้นี่คือเสียงอะไรไม่รู้นะพี่นะ อันตรายมากเลยอะ เสียงอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวผมขอกอกไฟอีกสัก กอกไฟก่อนนะพี่นะ เพราะว่าหนาวมากเลย เดี๋ยวกอกไฟก่อนแล้วกัน หนาวมากเลยพี่ ก็คือเสียงตะเกียบผมมันหายไปแล้วนะ ก็ได้ยินเสียงพักใหญ่ๆเลย แต่ไม่กล้าเปิดเพราะผมมานะพี่นะ เพราะผมต้องแบบ ขอเจ้าที่เจ้าทางด้วย ผมได้ยินเสียงเลย ผมก็นั่งพนมมือ นอนพนมมือเลยนะพี่นะ ผมไม่กล้าออกมาจากอะไรวะ จากเปลนะพี่นะ จนผมขอเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็แกเปิดทางให้ผมเนี่ยแหละ แกทำเสียงมันหายไป จนเสียงมันหายไปเนี่ย ผมเลยกล้าเปิดออกมานะ ตอนนี้นี่ผมนี่แบบ โอ้โห แบบ คงต้องกำตะกรุด ของขลังของลุงขาวไว้แน่นๆนะ อุ้ย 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 แป๊บนึงนะพี่ แป๊บนึงนะ อุ้ย ผมเห็นอะไรไม่รู้นะ แป๊บนึง ผมขอเปลี่ยนไฟฉายก่อนนะ เห็นไหมพี่ อยู่ที่ไกลแล้ว กระพริบใหญ่เลย มันคืออะไรไม่รู้นะพี่ เปลี่ยนไฟฉายแป๊บนึง อะไรไม่รู้อะพี่ มันกระพริบกระพริบอะน่ะ ดูดิ มันกระพริบใหญ่เลยพี่ อยู่หลังกอพุ่มนั้นนะ แต่ไม่รู้มันคืออะไรนะ เอาไม้หายนะพี่นะ เป่าไฟไว้หนึ่ง เอาลุกให้ไฟลุกใหญ่ก่อนนะพี่นะ มันจะได้ไล่สิ่งอันตรายออกไปนะพี่นะ อยู่หรือเปล่าไม่รู้อะ ยังอยู่พี่ กระพริบกระพริบอยู่แล้วแหละ ไม่รู้มันคืออะไรอะ นี่ผมซูมให้อยู่นะพี่นะ เฮ้ย เหี้ย ตกใจเลย ขออภัยนะพี่นะ คำหยาบนะ แต่มันตกใจจริงนะ เหมือนมันจะกระพริบตาด้วยนะ เหมือนมันจะกระพริบกระพริบด้วยนะ แดงๆเลยอะ แป๊บนึง นั่นมันอยู่นู่นนะพี่ แต่เราเข้าไปดูหน่อยไหม อุ้ย ขนลุกเลย ไป ไป ไม่ยอมไป เฮ้ย ไม่มองละ มันไม่มองแล้วด้วยพี่ มันไม่มองละ มันหายไปละ เฮ้ย ยังไม่ไปนะพี่นะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะ ไป ผมให้ดูก่อน กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสนะพี่นะ แต่ผมว่าผมเข้าไปดูเลยดีกว่า ขนลุกหน่อยนะพี่ แต่คืนนี้ถ้าเราไม่รู้ให้แน่ใจนะ มันคือ เราคงนอนไม่ได้อะผมว่า เดินเข้าไปดูเลยดีกว่านะว่ามันคืออะไรกันแน่นะ ถือมีดไปด้วยแล้ว ตัวเนี้ยผมไม่รู้อะ ถ้าไม่ไล่คือนอนไม่ได้นะพี่ มันคืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไป ไป เฮ้ย พี่ เหมือนมันจะหนีไปแล้วนะ ไม่เห็นละ แล้วคือผมไม่เห็นตัวมันด้วยอะ ผมไล่แต่ผมอยู่ไกลๆไล่มันนะพี่นะ คืนนี้ผมว่าคงนอนไม่สงบแน่ๆแหละ แต่อีกสักพักผมว่ามัน อีกไม่นานก็น่าจะเช้าแล้วพี่นะ คืนนี้น่าจะไม่นอนนะผมว่า ผมน่าจะนั่งทั้งคืนเลยแหละ น่าจะไม่นอนละ น่าจะนั่งกองไฟทั้งคืนเลย ผมไม่รู้ว่าผมหลุดมาตรงไหนอะ ได้ตัดสินใจเมื่อกี้นี้เข้าไปไล่มันเลยนะ เอาแบบให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่คืนนี้ผมว่าผมน่าจะไม่นอนแล้วนะ เพราะว่า จาก ที่เห็นตะกี้เนี่ยคือไม่กล้านอนแล้วนะ แล้วก่อนจะเห็นเนี่ยได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ ตอนได้ยินเสียงเนี่ยคือแบบ กดอัดวิดีโอไม่ทันจริงๆนะพี่นะ พอจะลุกขึ้นมา ก่อไฟอีกรอบนึงเนี่ยมองไปทีเนี่ยแทบช็อกเลยนะพี่นะ คือมันโผล่มาเนี่ยเอ้ยไม่ได้โผล่มา ผมเห็นอะไรแดงๆผมก็ตกใจนะ เพราะในป่าเนี่ยคือมีผมแค่คนเดียวนะ มันไม่น่ามีใครมามันไม่น่ามีอย่างอื่นนะ แล้วคือไล่ไม่ไปนะ ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์หรืออะไรนะพี่นะ แต่ผมไล่ก็ตะโกนไล่ขนาดนั้นเนี่ยมันไม่ยอมหนีเนี่ยคือไม่ธรรมดาแล้วนะพี่นะ ก็คือต้องลองดูกันอีกทีนะพี่นะว่า มันจะมาอีกหรือเปล่านะ คือแต่ที่รู้คืนนี้คือไม่นอนแน่นอน ไม่นอนละ ก็ตอนนี้ก็ประมาณตี 1กว่าแล้วแหละ ก็น่าจะนั่งยันเช้าเลยแหละพี่ๆดูไปด้วยเลยว่ามันจะมาอีกหรือเปล่า ตกใจมากเลยอะ แล้วคือตอนช่วงนี้คือพระจันทร์เกือบเต็มดวงแล้วด้วย แล้วมันคือ ผมไม่รู้จริงว่ามันคืออะไรนะ ตอนเช้าต้องรีบเดินทางกลับมาแล้วนะไปหาพี่โซกันดีกว่านะพี่นะ แต่มาเนี่ยก็เจอลุงแกเจอลุงขาวแล้วพี่แต่ลุงขาวเนี่ยอาการเขาเป็นอะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลุงแกเนี่ยเป็นอะไร โอเคผมก็จะขอนั่งอย่างนี้เลยไม่นอนละ ก็นั่งไปเรื่อยๆเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีตอนเช้าเลยนะพี่นะไม่ก็เจอกันอีกที ไม่ก็เจอกันอีกทีตอนเช้าเลยนะพี่นะ ตอนนี้ก็หนาวมากเลย คงต้องนั่งผิงไฟแบบทั้งคืนนะ ได้ยินเสียงอะไรก็ต้อง แต่ถ้าเมื่อกี้นี้ผมน่าจะยิงเข้าไปในกระติกนะ กระติกอยู่ในกระเป๋านะผมลืมไปนะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันตัดสินใจช้าไปหน่อยนะ แต่ผมว่า ใช้เสียงตัวเองไล่แล้วก็เดินเข้าไปไล่เนี่ยแบบมันน่าจะกลัวกว่านะแต่ไม่รู้มันคืออะไรหรอก โอเคเดี๋ยวผมว่าเจอกันตอนเช้าดีกว่านะพี่นะไป